ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้มาหมายป่าไผ่ครับผม หลังจาก บ่ได้มาหลายเดือนแล้วครับหมายป่าไผ่ สามเดือนแล้วครับก็สามเดือนกับสี่เดือนแล้วครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามช่องอาไข่คินนะครับเด้อ รอชมผลงานครับมื้อนี้จะได้ตัวอยู่บ่ครับ โดนไหม เงียบ บ่โดนครับผม ปลานิลครับ ปลาดุกครับผม โดนไหม โอ้ ยิงเร็วเกินครับ รู้จะโดนไหม เข้ามาแนวนี้เนาะ บ่โดนครับ โอ้ยบ่โดน เสียดายจัง บ่โดนครับผม โอ้โดนไหม โดนครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย บ่โดน บ่โดนครับผม โอ้ โดนบ่ โอ้ ลงก่อนครับผม โอ้ยบ่โดนครับ โดดลงก่อนครับผม ปลาช่อนใหญ่ครับ โอ้ยยิงบ่โดน ปลาช่อนครับผม ติดกิ่งไผ่ครับผม โอ้ โอ้โดนไหม โดนบ่ครับ คือปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย โอ้บ่โดน บ่โดนครับผม ครับผมไม้ป้าไพ่บ่ค่อยมานปานใดครับ ผมก็ว่าสิย้ายไม้ลงข้างล่างหมดแล้วครับผม ยิงไปสองนัดสามนัด บ่โดนปลาครับ ปลาเริ่มบ่เข้ามาแล้วครับ โอเคครับผมสิขยับลงข้างล่างแล้ว ปลานิลครับ โดนไหมครับ โดนครับ โดนตัวแล้วครับ โอเคครับ ตัวปลาครับผม โอเคครับ ปลดปลากันครับผม ปลานิลครับ โดนไหมครับ โดนครับ โดนตัวแล้วครับ โอเคครับ ปิดปากกันครับผม หลังจากมาตะไม้ป้าไพ่ครับ แต้มแรกครับปลานิลครับ ตัวใหญ่อยู่ครับผม ไซโลพอแล้วครับเกือบโลพอละ บิ๊กเลย ไซใหญ่พอสมควรครับผม บ่ถึงโลดอกครับ ประมาณครึ่งโลนี่แหละครับผม โอเคครับ แต้มเล็กหลังจากมาตะปาไพ่ครับผม ประมาณนี้ครับตัวปลา โดนไหม เอ้าโดนอีกแล้วครับ โดนครับโดนครับ โอเคครับปลดปลาก่อนครับผม ครับปลานิลครับไกลๆพ้นแล้วครับ โดนไหม เอ้าโดนอีกแล้วครับ โดนครับโดนครับ โอเคครับปลดปลาก่อนครับผม ปลานิลครับ เป็นตัวหัวโผล่ขึ้นมาครับผม โดนไหม เงียบครับผม มาแล้วครับตัวปลาครับ ยิงไกลพอสมควรครับ แต้มสองครับ หลังจากมาตะปลาไพ่ครับ ปลาเยอะอยู่ครับปลานิลครับ บริกินปลาช่อนก็กินปลานิลนี่แหละครับผม ใช้กับรุ่นรุ่น สามขีดนี่แหละครับ อืม โอ้ย โมเมนต์นะสามขีดนี่ ใหญ่พอสมควรครับผม ประมาณสามขีดนะครับสามขีดสี่ขีดนะครับ โอเคครับแต้มสองครับ โอเคครับผม ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเด้อ ได้ปลานิลสองตัวครับ หลังมาแต่เช้าแล้วครับอันนี้จนบ่ายค่อยแล้วครับผม โอเคครับ พลาดไปเยอะครับวันนี้ ผมจะขอลากลับแล้วครับ ให้ปลานิลสองตัวครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผม